บันทึกนี้อ้างอิงจากบุคคลและเหตุการณ์จริงในประวัติศาสตร์ เรียบเรียงรายละเอียดบางส่วนเพิ่มเติม เพื่อให้เป็นเรื่องเล่าที่เข้าใจง่ายค่ะ วาทะประวัติศาสตร์ และรอยร้าวกลางแผ่นดิน โศกนาฏกรรมชีวิตพระองค์เจ้าปฤษฎางค์ ในบรรยากาศอันโศกเศร้าหน้าพระบรมศพ ของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ห้า ณ พระที่นั่งดุสิตมหาปราสาท มีกระดาษแผ่นหนึ่ง ซึ่งใช้สำหรับพันธูปเทียนอันเป็นเครื่องสักการะ ปรากฏข้อความลายพระหัตถ์ที่กลั่นมาจากความเจ็บช้ำน้ำพระทัยของพระองค์เจ้าปฤษฎางค์ ความว่า เกิดชาติใดฉันใด ให้ได้เป็นข้าเจ้ากัน ขออย่าให้มีศัตรูมาเกียดกัน ระหว่างกลางเช่นชาตินี้เลย ถ้อยคำนี้มิใช่เพียงคำไว้อาลัย แต่เป็นเสียงสะท้อนจากก้นบึ้งของหัวใจชายผู้ถูกตราหน้า ว่าเป็นทูตที่พระมหากษัตริย์ทรงห้ามเหยียบแผ่นดินไทย เป็นความอัดอั้นที่เกิดจากความเข้าใจผิดระหว่างเจ้านายและข้าหลวงเดิม โดยมีศัตรู หรือกลุ่มขุนนางขั้วอำนาจเก่า คอยกีดกันจนไม่ได้โอกาสกราบทูลความจริงชั่วชีวิต จากกระดูกสันหลังสู่ดาวรุ่งแห่งสยามในยุโรป พระองค์เจ้าปฤษฎางค์ทรงเป็นพระโอรสในพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมขุนราชสีหวิกรม หรือพระองค์เจ้าชุมสาย เมื่อประสูติทรงมีพระอิสริยศักดิ์เป็นหม่อมเจ้าปฤษฎางค์ ด้วยความเฉลียวฉลาดที่ฉายแววมาแต่เยาว์วัย พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว จึงทรงรับพระองค์มาเป็นมหาดเล็กใกล้ชิด และทรงเมตตาเอ็นดูเป็นพิเศษ จนโปรดเกล้าสถาปนาขึ้นเป็นพระองค์เจ้า ทั้งยังทรงเรียกชื่อเล่นด้วยความหยิกแกมหยอกตามความหมายของพระนามว่ากระดูกสันหลัง ปฤษฎางค์แปลว่าหลัง รัชกาลที่ห้า ทรงมุ่งหวังให้พระองค์เจ้าปฤษฎางค์เป็นกำลังสำคัญในการปฏิรูปประเทศ จึงส่งไปศึกษาต่อยังต่างประเทศ เริ่มจากสิงคโปร์จนถึงคิงคอลเลจ มหาวิทยาลัยลอนดอน ประเทศอังกฤษ ในแผนกวิทยาศาสตร์ประยุกต์และวิศวกรรมศาสตร์ หรือที่สมัยนั้นเรียกกันว่าวิชาช่างกล ในต่างแดน พระองค์เจ้าปฤษฎางค์ทรงสร้างชื่อเสียง จนสยามต้องภาคภูมิใจ เมื่อนายวิลเลียมแกลสตัน นายกรัฐมนตรีอังกฤษในขณะนั้น ถึงกับออกปากชมแกมหมั่นไส้ในความอัจฉริยะว่า มิสเตอร์ปฤษฎางค์ชุมสาย เป็นผู้ที่มาจากประเทศไกลยิ่ง มีนิสัยน่ากลัวอย่างยิ่ง ในการรับเหมาเอารางวัล เสียแต่ผู้เดียวสิ้น หมายถึงทรงกวาดรางวัลการเรียนไปจนหมด ภารกิจทูต สิบสอง ประเทศ และคำขอที่กลายเป็นจุดเปลี่ยนชีวิต ด้วยเหตุที่ทรงอยู่ในยุโรปนานจนเข้าใจนิสัยใจคอชาวตะวันตก รัชกาลที่ห้า จึงทรงแต่งตั้งให้พระองค์เจ้าปฤษฎางค์ดำรงตำแหน่งทูตสยามประจำสำนักเซนต์เจมส์ประเทศอังกฤษ และดูแลครอบคลุมไปถึง สิบสอง ประเทศ ทั้งในยุโรปและสหรัฐอเมริกา ในช่วงที่ลัทธิอาณานิคมกำลังคุกคาม โดยเฉพาะเมื่ออังกฤษเข้ายึดพม่าได้สำเร็จ รัชกาลที่ห้าทรงกลัวว่าภัยจะมาถึงสยาม จึงมีพระราชหัตถเลขาเป็นการส่วนพระองค์ถามความเห็นของพระองค์เจ้าปฤษฎางค์ว่าสยามควรทำอย่างไร พร้อมกำชับว่า อย่าให้กลัวเกรงที่จะพูดจาแสดงความคิดเห็นได้ ให้กราบบังคมทูลได้ทุกอย่าง ให้เต็มปัญญาความคิด คำว่าเต็มปัญญาความคิดนี้เอง ที่ทำให้พระองค์เจ้าปฤษฎางค์ทรงตัดสินพระทัยทำเรื่องที่ใหญ่ที่สุดในชีวิต ท่านได้นำความไปปรึกษากับเจ้านายอีกสามพระองค์ที่ประทับในยุโรป คือพระเจ้าน้องยาเธอกรมพระนเรศวรฤทธิ์ หรือพระองค์เจ้ากฤษฎาภินิหาร พระเจ้าน้องยาเธอ กรมขุนพิทยาราชพฤทธิธาดา หรือพระองค์เจ้าโสนบัณฑิต พระเจ้าน้องยาเธอ พระองค์เจ้าสวัสดิโสภณ คำกราบบังคมทูลรศหนึ่งศูนย์สาม ร่างรัฐธรรมนูญฉบับแรกที่มองว่าเป็นกบฏความคิด ในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยยี่สิบเจ็ด กลุ่มเจ้านายและข้าราชการรวม สิบเอ็ด ท่าน นำโดยพระองค์เจ้าปฤษฎางค์ได้ร่วมกันเขียนคำกราบบังคมทูลที่มีเนื้อหาสั่นสะเทือนราชบัลลังก์ โดยเสนอให้สยามเปลี่ยนระบบการปกครองจาก Absolute Monarchy หรือสมบูรณาญาสิทธิราชย์ มาเป็น Constitutional Monarchy หรือราชาธิปไตยภายใต้รัฐธรรมนูญ ข้อเสนอหลักประกอบด้วย ให้กษัตริย์ทรงอยู่ภายใต้กฎหมายที่ตราขึ้นโดยสภา ให้มีคณะรัฐมนตรีรับผิดชอบบริหารราชการแผ่นดิน แทนการขึ้นตรงต่อกษัตริย์แต่เพียงพระองค์เดียว ยกเลิกระบบคนโปรด ให้ใช้ระบบความสามารถในการเลือกคนทำงาน เปิดเสรีภาพให้ราษฎรวิพากษ์วิจารณ์การทำงานของรัฐบาลได้ แม้พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว จะทรงมีพระราชดำริปฏิรูปประเทศอยู่แล้ว เช่นการเลิกทาส การเลิกประเพณีหมอบคลาน หรือการตั้ง สิบสอง กระทรวง แต่ทรงมองว่าข้อเสนอของพระองค์เจ้าปฤษฎางค์นั้น สุดโต่งและเร็วเกินไป ทรงเกรงว่าการเปลี่ยนระบอบในขณะที่ราษฎรยังไม่มีความรู้ และยังขาดคนที่มีความสามารถ พอจะทำหน้าที่เสนาบดี บ้านเมืองจะแตกแยก จนเป็นช่องว่างให้ต่างชาติ เข้ามาแทรกแซงเอกราชได้ ดังที่พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เจ็ด ทรงวิเคราะห์ในภายหลังว่า รัชกาลที่ห้าทรงเลือกวิธีที่เหมาะกับเหตุการณ์ และเหมาะกับเวลา ไม่ช้าเกินไป ไม่เร็วเกินไป ความผิดพลาดที่ไม่มีโอกาสแก้ไข และวาทะไม่ขอเกิดร่วมวงตระกูล เมื่อแนวคิดไม่ตรงกัน พระองค์เจ้าปฤษฎางค์ทรงเริ่มถูกลดบทบาทลง และถูกเรียกตัวกลับสยาม แต่ด้วยความที่ยังทรงมีงานคั่งค้างในยุโรป จึงมิได้เสด็จกลับทันที เหตุการณ์นี้ทำให้เกิดความเข้าใจผิดว่าทรงกระด้างกระเดื่อง เมื่อกลับมาถึงสยามจึงไม่ได้รับโอกาสให้เข้าเฝ้า และถูกส่งไปทำงานเบ็ดเตล็ด เช่นช่วยสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ กรมพระยาดำรงราชานุภาพ ตั้งโรงพยาบาลศิริราช หรือช่วยสมเด็จพระราชปิตุลา บรมพงศาภิมุข เจ้าฟ้าภาณุรังสีสว่างวงศ์ กรมพระยาภาณุพันธ์วงศ์วรเดช จัดตั้งกรมไปรษณีย์โทรเลข ความน้อยพระทัยสะสมจนถึงขีดสุด พระองค์เจ้าปฤษฎางค์ทรงเขียนหนังสือลาออก ด้วยถ้อยคำที่รุนแรงเหลือเชื่อว่า ชาติหน้าจะไม่ขอเกิดร่วมวงตระกูลอีก คำกล่าวนี้ถือเป็นการละเมิดเบื้องสูงอย่างรุนแรง ทำให้รัชกาลที่ห้าทรงกริ้วจนถึงขีดสุด และมีรับสั่งวาจาสิทธิ์ว่า ตราบใดที่แผ่นดินนี้เป็นของพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว จะไม่ให้พระองค์เจ้าปฤษฎางค์เข้ามาเหยียบอีก บั้นปลายที่ขมขื่นและศัตรูที่กีดกัน พระองค์เจ้าปฤษฎางค์ต้องลี้ภัยไปจำพรรษาเป็นพระภิกษุที่ประเทศลังกา นานกว่า สิบห้า ปี ในนามพระชินวรวงศ์ แม้จะพยายามขอเข้าเฝ้าเพื่อกราบขอพระราชทานอภัยโทษ เมื่อครั้งรัชกาลที่ห้า เสด็จประพาสยุโรปครั้งที่สอง พอศสองพันสี่ร้อยห้าสิบ แต่ก็ทรงถูกกีดกันโดยกลุ่มขุนนางจนไม่มีโอกาสได้เผชิญพระพักตร์ จนกระทั่งรัชกาลที่ห้า เสด็จสวรรคตในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยห้าสิบสาม ท่านจึงได้กลับสู่สยามอีกครั้งในวัยชรา แต่ก็เป็นเพียงชายชราที่มีอารมณ์ฉุนเฉียวและใช้ชีวิตอย่างโดดเดี่ยว เพราะความคับแค้นที่สะสมมาทั้งชีวิต ท่านเชื่อเสมอว่าสิ่งที่ท่านทำลงไปเกิดจากความรักชาติอย่างใจบริสุทธิ์ แต่เพราะมีศัตรูมาเกียดกัน ทำให้ความจงรักภักดีของท่านส่งไปไม่ถึงพระเนตรพระกรรณ ปิดตำนานเจ้าชายนักปฏิรูปผู้มาก่อนกาล ทิ้งไว้เพียงวาทะบนกระดาษพันธูปเทียนที่หน้าพระบรมศพ เป็นบทเรียนทางประวัติศาสตร์ถึงเส้นขนานระหว่างความปรารถนาดีกับกาลเทศะทางการเมืองที่ไม่อาจบรรจบกันได้ในชาตินี้